เฮ้ยเป็นของที่โคตรอยากได้เฮ้ย สวัสดีครับพี่แสตมป์นะครับน้องๆแกะพัสดุจากน้องๆนะครับซึ่งมีน้องๆหลายคนในทักมาว่าพี่แตมเมื่อไหร่จะแกะพัสดุจากทางบ้านนะครับพี่ไม่ค่อยมีเวลาแกะเลยนะแล้วก็พี่ได้ทำการแกะนะครับโดยแบ่งเป็นสอง part เนาะโดยเมื่อวันประมาณ สามสี่ วันก่อนพี่ได้แกะและอัดคลิปไปแล้วนะครับแล้วก็มีพัสดุเข้ามาใหม่เพิ่มนะครับก็เดี๋ยวจะแกะเลยละกันเนาะมีเยอะมากๆเลยนี่นะครับผมโอเคฮะแล้วก่อนจะไปแกะพัสดุอันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูพัสดุที่พี่แกะไว้เมื่อ สามสี่ วันก่อนได้เลยนะครับไปไปดูเลยพัสดุนะครับที่น้องๆส่งมาให้พี่ซึ่งก็หลายวันแล้วพี่ก็ขออนุญาตมาแกะให้ดูกันเลยนะครับว่าน้องๆส่งอะไรมาให้พี่บ้างนะครับที่ก่อนซึ่งพี่เจอเราเจอไปเจอน้องแกที่ร้านเจอน้องๆน่ารักมากนะครับน้องมาจากเจี๊ยบรีวิวนะครับเรามาแกะกันดีกว่านะอู้เอาเป็นสตรอเบอรี่นะครับที่น้องเอามาให้นะดูดิ ไปเจอที่ร้านพี่กิฟต์ซุยเดโคนะครับที่ฟิวเจอร์เนาะน้องก็ฝากมาให้พี่ซองหนึ่งด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับต้องเขียนมาว่าดีใจมากๆที่ได้เจอพี่แตมฝากด้วยนะคะ YouTube เจี๊ยบรีวิวอ่า เอฟ ซี ขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ที่ร้านพี่กิฟต์เนาะเป็นพัสดุมาจาก Squishy Story นะครับคุณคุณแฮชชื่อใน ไอ จี นะครับมาจากน้องออมนะครับเรามาลองแกะก่อนสวัสดีค่ะพี่แสตมป์หนูชื่อออมนะคะมาจาก Squishy Story ไม่รู้พี่จำได้เปล่าคุ้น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  เป็นสกุชชี่มินินะครับเยอะมากเลยนี่สี่ชิ้นนะครับเฮ้ยเพิ่งเคยเห็นเป็นไฮยากิคิตตี้โอ้ยพี่เพิ่งเคยเห็นนะไปหามาจากไหนล่ะยูดูข้างๆนะว่าปลาไทยากิพอดูข้างหน้าคิตตี้จ้าแล้วก็นี่มีเป็น bun ด้วยนะครับ mini bun นะฮะ mini bun หน้าใสเหมือนข้าพเจ้าเลยไม่ใช่นี่ขอบคุณนะตัวเอง thank you ขอบคุณมากๆเลยไปเป็นกล่องนะฮะเป็นกล่องนะครับที่ส่งมาจากน้องทาวันศรีวิราชนะครับจากราชบุรีนะครับจุทาวันศรีวิราชนะครับเอานี่แกะละกันนะไม่มีกรรไกรเออพี่ขออนุญาตนะครับขออนุญาตสเปิร์มกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนมันคืออะไร อ๋อสกุชชี่แล้วก็สลามใช่ไหมฮะอ๋อน้องมีสายมาให้ด้วยนะครับนี่น่ารักไหมเหมือนเป็นสายแบบอุ๊ยไม่ใช่สายสายโทรศัพท์นะน่าจะใส่แขนนะฮะกาบกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองสงสัยน้องน่าจะชอบเป็ดนะครับมีส่งเป็ดให้พี่เยอะมากเลยแล้วก็มีสลามด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมโน้ตดูมีการวาดข้าพเจ้ามาด้วยน่ารักมากๆเลยสวัสดีค่ะพี่แสตมป์หนูชื่อข้าวนะคะสวัสดีน้องข้าวนะครับหนูชอบพี่แตมมากๆเลยขอบคุณฮะฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะน้อง ข้าวโกะ Channel นะครับนี่น้องวิพาดาเจนประเสริฐนะครับวิพาดาเจนประเสริฐจากสุพรรณบุรีนะครับลายเซ็นน่ารักจุงเบย ยังจำไม่ได้ใครนะมาร์คหรือเปล่ามาร์คก็อตเซเว่นหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะเป็นอากาเซ่ดิเฮ้ยมันคือมาการองคิตตี้หรอน่ารักเนาะ เหมือนจะหายากเลยอุ้ย slow จังข้าพเจ้า slow ตกใจ อุ้ยมัน slow เนาะขอบคุณนะคะขอบคุณขอบคุณขอบคุณนี่เหมือนสกุชชี่เลยอ่ะมันใช่หรือเปล่ามันบีบแล้วมันนุ่มมาดูดิ <laughs> ไม่น่าจะใช่มั้งน่าจะเป็นติ๊กเกอร์นะครับสวัสดีค่ะพี่แตมป๊อปส่งของให้พี่แตมรอบที่สองใช่ก็ว่าทำไมนามสกุลคุ้นๆน้องป๊อปนะฮะเห็นว่าพี่ชอบคิตตี้เลยส่งไปอีกขอบคุณครับครับพี่ชอบมากๆเลยขอบคุณนะฮะน้องป๊อปจำได้ละเด็กหญิงธิดารัตน์แซ่จุงจากอุบลราชธานีนะครับโอ้ยน่ารักมันคือปังเกียวขอบคุณครับขอบคุณนะฮะพัชระนอนสุวรรณไตรนะจากมุกดาหารนะครับชื่ออ่านไม่ค่อยชัดเนาะพี่อาจจะอ่านผิดเนาะเฮ้ยบันคิตตี้น่ารักนะขอบคุณนะครับบันคิตตี้ขอบคุณนะ น้องเขียนมาว่าอะไรเอ่ยสวัสดีค่ะหนูชื่อนกเอี้ยงสวัสดีครับจากช่องพัชรินสุวรรณาไตรค่ะรีวิวลง YouTube ด้วยนะคะจัดไปจากชิ้นต่อไปส่งมาจากน้องต้นข้าวนะครับจากอยุธยานะครับส่งไข่กับพีชมาให้ด้วยเด็กหญิงพิชยาภาสร้อยทองหรือน้องบิวนะครับนี่ส่งมาจากจังหวัดพะเยาใกล้ๆหน้านี่เองนะอุ้ยล่วงใกล้หน้าหน่อยโอ้คิตตี้ ได้เวลาเปลี่ยนกระเป๋าตังค์ใหม่ของพี่แล้วโอ้โหถ้าใช้คิตตี้ไปทำงานนี่คงจะเข้ากับหน้าพี่มากเลยนะตอนนี้พี่ใช้คุมะอยู่ไงพี่ใช้อยู่นะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นคิตตี้บ้างเนาะขอบคุณนะครับอยากเปลี่ยนมานานแล้วอู้สวยอะข้างในก็สวยอะมันมีความแบ๊วเข้ากับหน้าพี่อะเป็นเหมือนกระเป๋าใส่เงินให้พี่ด้วยนะครับที่อุดหูค่ะ slow หนึ่งร้อยวิอีว่าสวัสดีค่ะพี่แตมหนูชื่อบิวบิวนะคะวันนี้ส่งของมาให้พี่อาจจะไม่ถูกใจถูกใจมาก love เลยและครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะที่หนูส่งของมาให้คนอื่นโอ้ดีงามขอบคุณมากเลยนะครับน้องบิวบิวน่ารักจัง พี แอล เอส Shop นะครับสวัสดีค่ะพี่สแตมวันนี้หนูส่งสกุชชี่ของหนูเองเป็นแบรนด์ของหนูนะอันนี้เป็นสองสีใหม่พี่ได้บีบเป็นคนที่สอง จริงดิจากพี่แนน wowpony สองโอเคโอ้น่ารักเฮ้ยคืองานสวยอ่ะสวยมากๆเลยครับน้องนี่แล้วก็มี tag ด้วยนะโอ้ล่วงเลยอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะบีบนะครับ อุ้ยงานดีงานดี พี แอล เอส Shop เนาะหรือ Free Shop เอาละครับเดี๋ยวเรามาแกะพัสดุกันต่อเลยนะครับไม่รู้ว่าน้องๆจะส่งอะไรมาให้กันบ้างนะเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยมาเป็นกล่องเลยนะครับผมเดี๋ยวเริ่มมาจากคนแรกเลยละกันนะครับน้องกัญญาณัฐพงษ์วุฒิธรรมครับจากสมุทรปราการนะ อ๋อน่ารักอะอะไรเนี่ยเค้กเคซีมันน่ารักเนาะมันเหมือนเป็นคัพเค้กอะครับเดี๋ยวพี่ลองแกะดูข้างในก่อนส่งมาให้เนาะมันเป็นสกุชชี่หรือเปล่าเพราะข้างบนนั้นมาแข็งๆนะน่ารักมากๆเลย Happy New Year พี่แตมอันนี้เป็นของแท้จากญี่ปุ่นเป็นของขวัญปีใหม่ โอ้ขอบคุณมากๆเลยนะครับจากญี่ปุ่นเลยนะเนี่ยน่ารักมากเป็นคัพเค้กนะครับไปมาจากคุณสุรเดชหุยปานนะครับ น้องมีโน้ตมาด้วยนะครับผมน้องเขียนมาว่าสวัสดีครับพี่แตมผมส่งสกุชชี่มาให้นะครับผมชอบพี่แตมมากเลยอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ให้ด้วยใจฝาก YouTube ด้วยนะครับช่องสุรเดชหุยปานนะครับ ไอ จี โอ เค อี เค นะครับขอบคุณนะครับก็จะเป็นสกุชชี่น่าจะเป็นของน้องนะครับที่น้องเก็บสะสมแล้วนี่น่าจะเป็นฟองน้ำไปทำสกุชชี่นะเออยังไม่ได้ทำสักทีเลยเฮ้ยชอบกินลูกอมบ๊วยพอดีเลยอ๋อเป็นแพนด้าเป็นแพนด้านะครับน่ารักมากๆเลยขอบคุณนะจ๊ะทันชนกอุจจะนะครับจากเชียงรายนะใกล้ๆจังหวัดน่านนี่เองนะครับ โอ้ มาเพียบเลยนะครับเพื่อนฝากให้พี่ค่ะชื่อเบสมีโน้ตโน้ตของเบสด้วยนะไอซ์ค่ะรักพี่สแตมขอบคุณนะจ๊ะน้องไอซ์สวัสดีค่ะพี่แตมหนูส่งของให้พี่เป็นครั้งแรกชอบดูรายการพี่มากๆเลยขอบคุณนะครับนี่หนูส่งมาม่าเผ็ดและสกุชชี่มาให้พร้อมเพื่อนนะเกล็ดหิมะปลอมให้พี่ค่ะเกล็ดหิมะปลอมเหรอไปเล่นยังไงอ่ะเดี๋ยวพี่ไปเล่นที่หลังเนาะโอเคฮะขอบคุณนะครับสำหรับน้องไอซ์แล้วก็น้องเบสนะครับเนาะ เผ็ดไหมเนี่ยเนี่ยพี่ก็กินเผ็ดไม่ค่อยได้นะเป็นกิมจิราเมงนะครับเป็นมาม่ากิมจิเออรสกิมจิเนาะแล้วก็มีผงหิมะปลอมด้วยแล้วก็มีสกุชชี่น่ารักมากเลยอุ้ยตรงลงนะครับเป็นสกุชชี่จากน้องๆนะครับ ขอบคุณนะครับคุณประภาวดีเจริญจรูนศรีนะครับจากฉะเชิงเทรานะฮะแต่ก็ดีกว่านะกล่องใหญ่มากๆกล่องเบลเลอร์เทอร์เลยนะ โอ้เฮ้ย เฮ้ยเป็นของที่โคตรอยากได้เฮ้ย โห กล้วยแม่กล้วย เฮ้ยนี่มันกล้วยยักษ์ของพูนิมารุนี่จัมโบ้คิงใหม่เอี่ยมเลยอ่ะโอ้โห คือตัวนี้จำตามหามานานมากเลยนะครับนานมากๆจริงๆ เฮ้ยโห แล้วก็นี่มีนี่มาให้ด้วยนะเป็นขนม นี่ บูชากล้วยโอ้แม่ โอ้เหมาะมากเลยอ่ะสุดท้ายของวันนี้นะครับผมก็นี่มาแกะกล่องจาก เจ พี เอฟ Channel นะครับจากอำเภอเมืองระยองนะอุ้ยน่ารักอ่ะวุ้งวิ้งมากเลยโอ้โหเฮ้ยคือน้องขยันน่ะแกะดูกล่องก่อนนะว่าน้องส่งอะไรมาให้ <gasps> อะไรนี่อ๋อเหมือนจะเป็นไข่น้ำนะครับดู เฮ้ยน่ารักอ่ะแกะซองไหนก่อนดีครับน้องทำซองมาให้เยอะมากขออนุญาตแกะซองแบบ hardcore เลยนะ oh my god คิตตี้น่ารักอ่ะขนมนี่ว่า โอ้แตงโมกูดีกูดอ๋ออยากได้ยังไม่มีเลยอ่ะ เออ อ๋อ Hello Kitty เหมือนกันนะเป็นโดนัทน่ารักมากๆเลยสีเหลืองอันนี้คืออะไรอ๋อนี่น่าจะเป็น pop-up นะที่แถมขนมถ้าจำไม่ผิดเพราะพี่ก็มีเหมือนกันสวัสดีค่ะพี่สแตมหนูติดตามพี่ตั้งแต่ สามพัน กว่า sub โอ้โหนานมากเลยเจนพีไฟนะครับ Channel รักพี่แตมมากๆขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องสามคนน้องเจนพีแล้วก็น้องฝ้ายนะครับคือไรเนี่ยคือไรเนี่ยโอ้โหฟุ้งฟิ้งมากจ้าเฮ้ยมันคืออะไรอ่ะมันเหมือนเป็นต่อไปนะครับชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะครับที่เราจะมาแกะกันนะเป็นสไลม์เนาะของเครดอนะครับนี่อดของใหม่อดของใหม่นะครับเป็นคาเฟ่ดีเอ็นนี่ที่พี่ได้มาใหม่อันนี้พี่ได้เป็นแฮมเบอร์เกอร์มานะครับน่ารักมากเลยเพราะว่าพี่ชอบมันมีความ slow มากเลยนะคาเฟ่ดีเอ็น น้ำตาลถ้าเล็กถูกเนาะ เอามาอวดเฉยๆไงโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับพี่ขอบคุณทุกพัสดุมากๆเลยนะครับที่ส่งให้พี่เนาะขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมานานนะฮะงั้นก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้พี่แตมลาไปก่อนนะสวัสดีครับ